นี่แหละครับเห็นบ่ครับ นี่ครับมันก็สิบ่หลุดขึ้นไปครับ เวลาเราเปิดสุด ก็ซอยได้ครับ แต่ก่อนมันหลุดขึ้นไปปุ๊บ ประตูที่เป็นสีครับมันหลุด ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดวิธีบ่ให้ประตูเหล็ก เวลาเปิดมันหลุดขึ้นไปแบบนี้ครับ เวลาเปิดมันมักหลุดนี่ครับ นี่ครับเราก็นำขวดน้ำครับขวดน้ำ 1.5 ลิตร มามัดแบบนี้ครับ เพราะว่าประตูนี้มันอยู่ผมใส่มาประมาณ 30-40 ปีแล้วครับ มันก็เลยเห็นฉีกเห็นบ่ครับ ให้ฉีกนี่ครับ เราก็ใส่ ขวดน้ำน้ำเปล่านี่ครับ ขวด 1.5 ลิตรครับ มัด 2 ขวดครับขวดแรกก็มัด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 แบบนี้ครับ ขวด 2มัดแบบนี้เลย มัดซ้อนกันครับ มัดไปเรื่อยๆมัดจนกว่าว่าสิให้มันแน่นพุ่นล่ะครับ กะว่ามันแน่น ครับผมนี่แหละครับเรามัดก็จะได้แบบนี้ครับ แต่ก่อนประตูมัดครับเวลาเราเปิดสุดครับมันมักหลุดขึ้นไปนะครับ มันก็ทำให้ปิดบ่ได้นี่ครับ ไอ้นี่ครับเหล็กตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมักหลุดเข้าไปในช่อง ประตูม้วนนะครับประตูเหล็กม้วนเทิงๆนะครับ นั่นแหละครับมันก็เลยดึงออกบ่ได้ครับแต่นี่เรามาเฮ็ดแบบนี้ครับทำให้ ช่วยได้เป็นระบบ safety อีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อบ่ให้ประตูเหล็กมัน ลงมาบ่ได้ครับนี่แหละครับเรามาทดลองเบิ่งครับ ก็ นี่รูปลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับ นี่แหละครับเห็นบ่ครับ นี่ครับมันก็สิบ่หลุดขึ้นไปครับเวลาเราเปิดสุด ก็ซอยได้ครับ แต่ก่อนมันหลุดขึ้นไปปุ๊บ ประตูที่เป็นสีครับมันหลุดออกขึ้นไปข้างเทิงครับ มันก็ทำให้ดึงลงมาบ่ได้ อันนี้ก็นี่ครับหายห่วงครับง่ายๆครับ ผมก็จบแค่นี้แหละครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ